ถ่ายรูปไปแล้วนะ
ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ วันนี้ค่ะทางร้านเราได้เกียรติได้เกียรตินะคะ รับต้อนรับคันนี้เลย BMW นะคะ จี เอส หนึ่งพันสามร้อย ตัวใหม่ล่าสุดปีใหม่ล่าสุดลูกค้าเพิ่งออกจากศูนย์มาเองมั้งนะ แล้วก็คือเอ่อมาติดตั้งไฟสปอตไลท์ค่ะ ตัวร้อยวัตต์สี่ดวงจบไปเลย พร้อมกับเป็นชุดสวิตช์รีโมทจบเลยนะคะนะความ จี เอส ของเขาต้องเป็นประมาณนี้แหละ มันจะได้สมศักดิ์ศรีความเป็น จี เอส BMW หน่อยนะ อ่ะ สเต็ปไฟเป็นยังไง
เข้าไปช้าสมมุติว่าเราเลือกที่สีขาวนะ
ใช่ค่ะ
มันจะกดที่สเต็ปกระพริบเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นซ้ายมันจะเป็นข้างเดียวก่อนนะ
เป็น
อีกทีก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับผมฮะ
ค่ะ
และอีกทีนึงก็จะกลายเป็นกระพริบคู่
ค่ะ
อ่ากระพริบคู่ประมาณนี้ใช่ป่ะคู่ป่ะ
ใช่ ยังไม่คู่ค่ะ อ่า คู่แล้วค่ะ
โอเคนะครับผมฮะอ่าโอเคประมาณนี้นะ อยากได้สีเหลืองกระพริบก็กดไปที่สีเหลืองนะพี่นะ กดสีเหลือง
ต้องเปิดสีเหลืองก่อน
ใช่ แล้วก็กดพริบได้เขาจะวนไปเรื่อยๆครับพี่ฮะเล่นไปเรื่อยเลยนี่ประมาณนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นสวิตช์รีโมททั้งสองสองคู่เลย
ใช่ทั้งหมดเลยนี่ครับผมมาทั้งคู่เลยโอ้โห
ทั้งบนทั้งล่างนะ อ่ะ
นวลนวลเนียไปเลยก็ได้นะ อันนี้แบบรีวิวแบบช้าๆชัดๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ช้าๆชัดๆอ้าวโห โหดร้าย
หรือคู่ล่างจะเปิดเป็นไฟทาง แล้วก็คู่บนเป็นกระพริบได้หมดนะ
ได้หมดได้หมดอยู่ที่เราเลือกเลยครับผมฮะอยู่ที่เราเลือกเลยใช่ใช่ใช่
อยู่ที่เราเลือก อ่าเนื่องจากลูกค้ามี crash bar อะไรมาเรียบร้อยค่ะ ก็เลยจะติดตั้งเป็นตำแหน่งนี้เลยนะคะ นี่เป็นสวิตช์สเต็ปแบบนี้นะ โอ้ยสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่ พี่ขวัญ
สวิตช์อยู่นี่ซ่อนๆอยู่นี่เลยครับผมครับนี่อยู่ข้างล่างอยู่ล่างเดี๋ยวบอกเฮียด้วยนะก็คือเนี่ยเงยหน่อยเงยหน่อยเงยหน่อยนะตัวนี้คือเลือกขาวนะครับผมฮะเลือกเหลืองนะครับผมครับนี่นะเลือกสเต็ปนะนะครับผมครับแล้วอยากได้สีไหนกระพริบก็กดไปที่สีไหนก่อนเลยนะครับผมฮะ
แล้วก็ค่อยให้มันกระพริบ
ใช่ใช่ใช่ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะพี่นะสองฝั่งดูสวิตช์ซ่อนประมาณนู้นเลย อ่ะโอเค
งานเนียนมากๆนะ
แล้วก็ดูการเดินสายไฟด้วย
ไม่มีเลยค่ะ คุณใช้สายไฟบลูทูธหรือเปล่า นี่นะคะ เป็นประมาณนี้ ร้านขวัญเราไม่เน้นถอดชุดสีให้ชุดสีเป็นช้ำนะ พี่ขวัญเขาก็คือจะเป็นการมีวิธีการของเขาจะเป็นประมาณนี้เลย ฟิวดีเลย์ครบนะสำหรับ
ควบคุม
BMW ไม่มีพาร์คไฟค่ะ เราไม่ยุ่งกับระบบเขา
มัน ไม่เอา
อ่านี่นะคะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งค่ะ ชุดไฟสปอตไลท์ทางร้านเราให้บริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ ขวัญมอเตอร์ซาวนะคะ เรื่องการรับประกันการันตีไม่ให้ผิดหวัง ตัวหลอดมีปัญหาภายใน หนึ่ง ปีนะ เราเปลี่ยนฟรีทันที สวิตช์วงจรมีปัญหาดูแลให้ตลอดอย่างเป็นสวิตช์รีโมทเรารับประกัน หก เดือนนะ ชัดเจนกันแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ ก็ขวัญมอเตอร์ซาวชื่อนี้แบรนด์นี้ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน สวัสดีค่ะ